เจอกันช่วงเย็นนะครับ แล้วก็เป็นวันทำงานวันสุดท้ายก่อนจะหยุดยาวในช่วงสงกรานต์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ภาพบรรยากาศสดๆการเดินทางให้ผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะครับ
ค่ะ
และแน่นอนว่าทางรัฐบาลเองก็เตรียมความพร้อมเรื่องการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพนะครับ ซึ่งวันนี้ทางนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรก็ได้เดินทางไปตรวจดูความพร้อมที่ศูนย์บริหารจัดการจราจรและอุบัติเหตุกรมทางหลวงแล้วนายกก็ยังชื่นชมกระทรวงคมนาคมด้วยนะครับที่เตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีก็ขอให้ดูแลความปลอดภัยอำนวยความสะดวกประชาชนให้ดีที่สุดส่วนเส้นทางที่จะเปิดช่องทางพิเศษก็น่าจะบรรเทาปัญหาการจราจรไปได้มากและภารกิจช่วงเย็นนี้นะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ไปเป็นประธานปล่อยแถวอำนวยความสะดวกจราจรที่ท้องสนามหลวงด้วยแล้วก็ในเวลานี้เองเนี่ยนะก็อยู่ที่คลองโอ่งอ่างด้วยนะครับก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะเอาไปดูที่สนามบินดอนเมืองกันหน่อยไหมที่นั่นเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมตั้งแต่เช้าเลยนะคะก็ประมาณสัก6 โมงเช้าเนี่ยปรากฏว่ามีผู้ไปใช้บริการแน่นหนามากและโดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะผู้ชมคะหลายคนเลิกงานใช่ไหมก็เตรียมที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดกันนะคะไม่ว่าจะเป็นจุดเช็คอินแล้วก็จุดที่ตรวจสัมภาระบางช่วงเวลาผู้โดยสารต่อคิวกันยาวเหยียดเลยค่ะเรียกได้ว่าหลายเที่ยวบินนั้นล่าช้าและก็มีส่วนหนึ่งเดินทางกลับจากต่างประเทศด้วยเพื่อมาฉลองเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยอย่างไรคุณผู้ชมที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยเครื่องบินเนี่ยควรที่จะเผื่อเวลาเดินทางอย่างน้อย3
ครับ
ชั่วโมงนะ
ครับนะนี่เป็นช่วงเช้าแต่ตอนบ่ายดูเหมือนว่าค่อนข้างจะเบาบางลงด้วยนะน้องกรณ์นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเนี่ยนะครับส่วนด้านของเครือข่ายลดอุบัติเหตุรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยช่วงสงกรานต์บาดเจ็บเสียชีวิตมากที่สุดเนี่ยแน่นอนว่ามาจากเรื่องการขับขี่ด้วยความเร็วรองลงมาเมาแล้วขับครับและตัดหน้ารถกระชั้นชิดโดยช่วงสงกรานต์ปีที่ผ่านมามีเหยื่อจากเมาแล้วขับรวม207คนถ้าเฉลี่ยเลยนะชั่วโมงละ1คนน่ะ
ค่ะ
นะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเจอบนถนนเส้นรองและถนนตามชุมชนหมู่บ้านครับคือเมื่อกี้ไม่เป็นอะไรไม่มีด่านตรงนี้เองใกล้ๆเองนะสังสรรค์เสร็จเมาแล้วก็ขับขี่จนขาดสติและเกิดอุบัติเหตุครับ
ทีนี้หลายคนกังวลใจขับรถกลัวรถติดจะไปทางไหนดีอ่ะเรามีเส้นทางลัดเส้นทางเลี่ยงกันนะคะเพื่อเดินทางไปทางภาคใต้เริ่มต้นจากกรุงเทพสามารถใช้เส้นทางข้ามสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือว่าสะพานตากสินค่ะมุ่งหน้าถนนกาลปพฤกษ์เพื่อเดินทางต่อไปยังถนนกาญจนาภิเษกอีกเส้นทางคือมุ่งหน้าจากแยกเกษตรนะไปถนนงามวงวานแล้วก็เลี้ยวซ้ายแยกแครายแล้วก็ข้ามสะพานพระราม 5มุ่งหน้าสู่ถนนราชพฤกษ์เพื่อเดินทางต่อไปยังถนนกาญจนาภิเษกค่ะส่วนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออันนี้สามารถใช้เส้นทางนะคะข้ามสะพานตากสินจากนั้นเลี้ยวขวา เข้าสู่ถนนราชพฤกษ์เพื่อเดินทางต่อบนถนนสาย 346 นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะกราฟิกทำให้เห็นอย่างละเอียดเลยนะคะ
ครับและอีกเส้นทางหนึ่งนะถ้าเกิดว่าจะเดินทางเนี่ยนะครับก็สามารถเริ่มจากวงเวียนบางเขนคือไปใช้ถนนแจ้งวัฒนะแล้วก็ไปยังสะพานพระราม4นะข้ามสะพานพระราม4ไปแล้วก็ใช้ถนนชัยพฤกษ์ครับเสร็จแล้วก็ไปเลี้ยวขวาแยกวงแหวนราชพฤกษ์เส้นทางชัยพฤกษ์มุ่งหน้าสู่ถนน346ก็สามารถอ้อมไปได้พอดีถ้าเกิดจราจรหนาแน่นเนี่ยก็เลี่ยงๆไปก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้สำหรับคนที่ขับรถยนต์นะคะกลับบ้านตัวเองตามต่างจังหวัดค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ